ใมูซีโอเมอีคคเดกต่ตาแมตตาแค่คัมหนึ่งเปิดตารมยมนัปนนี้แมตตาเวรมยมในปานี้มาคือสามมาได้ยงยมว่าดไปตัวเตยสิัดปตอคเอาท์คเอาท์อันนี้นี่อันนี้คเอาท์ปตเลตาเลตท่ละเกทั่วละเกจากไปไปตคออนคออนแล้วคัม เสริลเสรล Come on น okay. so Come on ตตตีก่ Come on ตา Come on เสรลลูกเสีมาลากเกอ Come on ลากเกอ come in come in come in ่ลึกตัลึกตัเวลาแค่เวลาแค่ลึกตัเข้ามาอ่าจับตป Come in เวลาแค่ตัดลึกตาตา Come here ตาเดนี่ตาเดนี่ดีกว่าแค่ดีกว่าลแค่ตาเดนี่ Come here here เดนี่ตาตา Come along Come a l o ดูตาดูตาดูตาหูดูตาหูที่นอนนี่ล่ะแค ร้องย้อนตอน come back come back เปลี่ยนลาแค่ come back เปลี่ยนแค่ได้ดูดกั่งเดาดูดกั่งดูดกั่งเดา view view come back review แต่เมื่อพอมีย้อนตอน come back นี่ตอนทำแบบวิ่งห้าตอนทำแบบ love วิตาตอนอีเวนต์ love ได้ดูตอน review review come back review เราเมื่อตอน come over come over ตัดตาตัดตัวตัดตัว

sin naket sin naket loop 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 อะต้องโดด trip calm down โดด trip ลง trip นะ come off it. Come off it. Come, of it come off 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 it off it อะต้องเอา lota grow new up to much เอา lota grow ปลื้เล่ๆนะ come off it come off it to to เต อ่าลูกตอกรอฟเลยซอมเบือนเนี่ยโอเคป่ะตะเบนบอมต้องโทรไปเกรดมาตะเบนลึบยอแค่ดาราอังอินกลิชจอร์เจมนี่เพจนี้อ่ะตะดาราอังอินกลิชก็กูติดๆจัฉาหน้าถอดไปแล้วดาราอังสกาได้แปลอินกลิชสกาได้ต่ําไปเลยเนาะดูจนเอาเพจนี้ไลค์แอนด์แชร์เลยลงไปเนาะบ๊ายบาย